ส่องภาพใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่หายไปหลังจากหมูพิมพ์ประภาที่ลบออก เรียกได้ว่าเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องใบเฟิร์นพิมพ์ชนก unfollow แม่หมูพิมพ์ประภา แม่หมูของแฟนหนุ่มที่เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่หมูพิมพ์ประภานั้นได้ unfollow และลูกชายนายณภัทรและกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ไปก่อนหน้านี้ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวชาวเน็ตจับความสัมพันธ์ที่ของครอบครัวนี้เป็นอย่างมากและก็รอคอยคำตอบแท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้องบอกเลยว่าล่าสุดเรื่องราวก็เริ่มบานปลายใหญ่เมื่อหมูพิมพ์แม่หมูพิมพ์ประภาไม่ใช่แค่ unfollow ล่าสุดก็ลบรูปใบเฟิร์นพิมพ์ชนกออกจาก ไอ จี ซึ่งก็เป็นภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอวยพรวันเกิดหรือใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นวันเกิดแม่หมูพิมพ์ไปรวมไปถึงภาพและคลิปไปเที่ยวต่างประเทศหวานๆไปต่างประเทศก่อนที่ทั้งสองคนจะเปิดตัวคบกันที่หายไป ภาพของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็หายไปหลังจากตัวแม่หมูพิมพ์ประภานั้นก็ลบออกจาก ไอ จี